ครับ เมียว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  เมียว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 ทำไมกูเหมือนร้องเป็นเลยเมียวเมียวเมียว เมียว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  เมียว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  เมียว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 
นี่ถ้าถ้าใครรู้วะ
ไอ้
นี่
ใครอะ
ไอ้เหี้ยฮูโน่
อ๋อ
ไอ้สัตว์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เพิ่งนึกได้ต้องสวัสดี
คือเราไม่ได้แต่งเพลงสดๆกันมานานแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อกี้ก่อนรอกล้องเราก็แต่งเพลงแต่งไปแต่งมาเราลืมแต่งรายการตัวเอง
เออไม่เคยมีเลยกี่ อี พี แล้ว
มันมันนานแล้วปีแล้วหลังจากที่น้ำตาคาเบ้าได้ release ออกไปก็ประมาณสี่ปีแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ครับเพลงร้องไม่ยากร้องตามได้ทุกคนมีท่อนให้ทุกคนร้อง
ได้ครับ
ท่อน pre-hook ก็ส่งเลยส่ง
ลุกเลยนะเหมือนเดิม เบิร์ดไม่ต้อง
ไม่มี
ไป
ทำมาหาแดก
ทำมาหาแดก
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
ดังนกน้อยที่พอบินนอกหาอาหาร
นกนกนก
แต่ละมือแต่ละเด แต่ละวันแต่ละเว มีบางคนในนี้ฟันเก แต่ไม่จัด คือผมไงหมักเองที่มันเกแต่ครับไม่จัด
ยังจัดไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยนะคะ เพราะว่าน้องๆคน ในออฟฟิศ
ยังไม่ได้กินข้าวเฮ้ยไม่เป็นไรสูตรก๋วยเตี๋ยวผมเซียนเลยเพราะผมแอบดูสูตรพ่อ มีวันหนึ่งโทรวิดีโอคอลแป๊บ
ไอ้นี่โอ้ยประวัติเลยดิ
ใช่เพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่วะสั่นต้มต้มจิ้มอยู่
ต้มน้ำจิ้ม
ต้มจิ้มอยู่อ๋อรอรอรอเออเนี่ยอยู่กับป้าเนี่ยป้าต้มน้ำซุปอยู่เอามือบังหม้อไงบอกอย่าอย่าทายอย่าทาย
ทำไมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นสูตรลับอ่ะแต่คือกูแคปทันว่ะ
เฮ้ย
กูพยายามซูมดูแล้วดูไม่ออก
มันคือแคปไม่ทัน
ไอ้แป๊บฮาใหญ่ป้าเอามือบังทำไมวะขนาดกูเป็นลูกอ่ะไอ้แป๊บบอกกูเป็นลูกกูดูกูยังไม่รู้เลยว่าต้มอะไร
หวงพอแป๊บก็หวง
แต่ตาชำเลืองไปเห็นขวดเฮลบูบอย
อุ้ย
เพราะว่า
เจอแล้ว
น้ำแดงไง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงใช่
เคล็ดลับความอร่อยคือก๋วยเตี๋ยวเฮบูบอย
ใช่คือมันหวาน
ข้าวหมูแดงก็เฮบูบอย
กินไปได้ไงวะ
ข้าวหมูแดงไอ้เหี้ยมึงสั่งไม่ครบสุดนะ
ทำไมต้องสั่ง
ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงโซดา อร่อยเลย
โอ้ลืมโซดา
หน่อย
ไอ้เหี้ยมันว่าเลี่ยนจัง
จะอร่อยเลย
เอาจริงๆอ่ะ ประวัติก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ย
ครับ
กำเนิดที่ประเทศไทยนะ
ระหว่างนี้ขอโทษนะ
เออ
ผมบอกเลยว่ามัน
ครับผม
ว่า
จะมีขั้นตอนหนึ่งที่เสียเวลามาก
คืออะไร
นั่นคือการเคี่ยวซุป
ก็คือการเคี่ยวไอ้นี่
หัวไชเท้า
หัวไชเท้ามะระ
เพราะฉะนั้นทำแล้วเล่าไปด้วย
เพราะนั้นอะ ระหว่างเล่าอะใส่เลย
ได้เลย
ได้
เหรออันนี้เขาเรียกหัวไชเท้าอ่ะ
ไอ้นี่นี่
นู่น
นี่หัวไชเท้า
หัวเท้าใส่เลยใส่เลย
อันนี้เขาเรียกอะไรบวบอ่ะ
เอ่อมาแล้ว
มาละไอสัตว์ก็ไก่
ชื่อก๋วยเตี๋ยวมันก็บอกอยู่
หมักหมักมาละต้องหั่นเม็ดข้างในออกปะ
ผ่าน้อยเอ้ยผ่าผ่ากลางก่อน
ไม่เห็น
ไม่เห็นครับเดี๋ยว
อ่าทีมทำเลี้ยงออฟฟิศ
วันนี้เราจะทำ
ไม่มีตรงนี้เลยใช่ไหมขยับมาเลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบเลี้ยงออฟฟิศเลย
คือบอกเลยว่าตอนนี้ทีมทำมาหาแดกมันจะเปลี่ยน
ในเฟรมเห็นมั้ย
อันมากเลยไม่มีอ่ะ
ไปก็คือต่อไปนี้เราจะทำอาหารที่แบบว่าทุกคนมากองอ่ะ
ได้ปะ
ต้องได้กิน
มันจะเข้มข้นไหมวะ
เข้มข้นจิวะเราจะเอามะระสดด้วยไหมจ๊ะ
อ๋อ
มะระสดเอาเอาก็ดีนะ
เหรอ
มะระต้องแช่น้ำเกลือด้วย
ใช่เพราะล้างความขมมัน
ขอกระมังหน่อยดู
ได้จ้าเดี๋ยวผมหั่นเองออกไป
แต่จะเอาชิ้นใหญ่เท่านี้ไหม
อันนี้ชิ้นไว้ต้มหรือหรือจะหั่นชิ้นเล็กๆด้วยก็ได้นะเพราะว่า
ชิ้นเล็กเอาไว้สดปะ
บางคนแบบบางคนกินต้มชิ้นเล็กๆก็มีนะ
ผมว่าชิ้น
ยุ่ยก็อร่อยอ่ะ
ชิ้นใหญ่ๆดีกว่าผมจะได้เลือกว่าไม่ต้องกินอันไหนมันใหญ่
ไอ้เหี้ยจะได้ตักทิ้งง่ายเลยคำมึงเนี่ย
เออ
ตอนนี้เราต้องใส่อะไรครับน้ำเปล่าสิบห้าลิตร
น้ำเปล่า
ใบเตยห้าใบ
ใบเตยห้าใบใบเตยใส่เลยปะ
ใบเตยใส่เลยหัวไชเท้ารากผักชีกระเทียมบด
เอามาเอามา
กินแล้ว
พริกไทยป่น
ดมดิ
ขูดได้ไหม
ของแท้จากหลังแท็กซี่
ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยได้กลิ่นอาสยามมาละ
เด
คนละใบเตย
<laughs> มัดด้วยนะคะน้องชินช่วยเตรียมกระเทียมบดให้หน่อยได้ไหมครับอันนี้มะระสดนะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวจะไว้แช่น้ำเกลือ
มะระสดต่างจากมะระต้มยังไง
ก็คือมันจะขม
ก็มันไม่ได้ต้ม
มัน <laughs> ใช่
อันนี้ใบเตยเสร็จแล้วก็เก็บก่อนดีกว่าจะได้มีพื้นที่เนาะ
แต่ถ้าวางเป็นพุ่งๆเงี้ยไม่ใช่มะระสดมะระต้มนะ
เป็นอะไรเอ่ย
เป็น
ใช่
ไอ้ใบ
มะละกอ
ใช่อยากต้มอ่ะ
ใบเตยต้องตัดไอ้นี่ป่ะตรงตูดป่ะวะ
ข้ามไปแล้ว
ตัดออกตัดด้านล่างไปแล้ว
ซอสมึงอาจจะสู้คนอื่นไม่
ปิดฝา
แต่มัน
ได้นิดนึง
ได้ไหม
จะมีหม้อปะ
ปิดฝาได้ปะ
ไม่มี
ปิดฝาอะไรยังไม่ใส่รสดีเลย
กลางคืนก็แบบ
ไอ้หนุ่มทำกระเทียมบดหน่อยจ้า
ใส่มะระไปยังอ่ะใส่มะระต้มไปยัง
ยังเลยเพื่อน
ใส่ไปเลยเพื่อน
ใส่นี่อยู่นี่จ้า
มันได้มันได้มันได้ เอ้ยล้างน้ำเกลือเออพี่
ว่าไงจ๊ะ
ยังไม่มีครับ
มา
ไม่พี่
ยังไม่มีครับ
มียัง
พี่เท่าแก่คนนั้น
ไม่ได้
ตรงนี้
มึงจะเดินล้วงกระเป๋าอีกนานเท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ยหวานมาแม่งงี้เลยอ่ะ
แม่งไอ้เหี้ย
กูรอพักหนึ่งละ
มันงี้เลยอ่ะ
เป็นเท่าแก่เลยสัตว์
กูไม่รู้ต้องทำอะไรเนี่ย
มึงกระเทียมกระเทียมบดก็ได้ไอ้หนุ่ม
ล้างน้ำเกลือเนี่ย มือกูเจ็บ
อ่าได้ได้มา
มีน้ำตาล
เกลือที่ดีนะครับต้องเป็นเกลือที่
ที่ยิ้ม
ที่เค็ม
ที่เค็ม
ได้
วู้วู้วู้ เพื่อน
ใส่ไปให้หมด
ไอ้เครื่องนั้นอยู่ไหนอ่ะเครื่องหั่นกระเทียมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าซื้อครกหินมาแล้วขอครกหินนะจ๊ะ
โคกหินจะใช้เมื่อยพอแล้วชิ้นล้างแล้วใส่ได้เลยจ้ะเพราะว่ากูจะเอาอันต่อไปล้างแล้ว
เอ็ม ปึ๊บปึ๊บนั่งลงมา
หลังจากล้างเกลือนะครับเพื่อทำความสะอาดนะฮะแล้วก็หย่อนใส่ในหม้อไปฮะ
ทอดไข่ก็หรูแล้ว
กระเทียมบด
กดยังไงอะ
บดเอาโขกบด
กูว่ามีความเค็มจากเนี่ยลงไปบ้าง
นี่ใบอะไร
เหมือนมะกรูดแต่ไม่ใช่
มันอยู่ในผักชีได้ไงวะ
มันปลิวมาอย่างข้างบนเปล่าต้นไม้ไอ้เหี้ยใบไม้มึงก็เอามาลง
<laughs>
ตอนนี้เติ้ลกำลังโขกกระเทียม
ไอ้น้องเอง เองใส่เกลือ
เท่าไหร่ปริมาณ
เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะจริงเหรอ
ใช่เหรอ
น้ำเปล่าสิบห้าลิตรชิ้นถังนั้นน้ำเปล่ากี่ลิตรอะหกลิตรใส่ไปแล้วสองใส่ไปแล้วสองถังป่ะ
โอ้ สองถังหรือว่าถังเดียว
ถังครึ่งถังครึ่ง
ถังครึ่งถ้างั้นใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้บอล
ผมใส่เอง
แล้วเกลืออยู่ไหนเกลือเอาเอาไปล้างหมดละ
เกลืออยู่กับ นี่นี่นี่
เกลือหมดแล้ว
อยู่ใต้บะหมี่
ผมใส่ซัดไปทีเดียวหมดเลย
อย่าไปเชื่อชิ้น
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอเนี้ยเอาไว้ทำกระเทียมเจียวหรือว่าอะไรเนี่ย
อันนี้เอาไปต้มครับพี่
อ้าวสรุปให้โขกเหรอ
แต่ โหเขาบอกว่าเป็นกระเทียมบด
เราต้องใส่ผ้าขาวบางหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวใส่ผ้าขาวบาง
จริงที่เคยกินก๋วยเตี๋ยวไก่เขาก็เจอกระเทียมเป็นลูกๆไม่ได้ชุบนะ
เฮ้ยงั้นไม่ต้องซุปดีกว่า
งั้นนี่ทำกระเทียมเจียวดิ
ได้ได้ได้
ทำกระเทียมเจียวงั้นก็
งั้นอันนี้แกะเปลือก
ต้องมีกระทะดิ
มีกระทะเดี๋ยวผมจัดให้แป๊บหนึ่งพี่พริกไทยป่นจ้า
สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะจ้า ทิ้งไว้ให้น้ำเดือด
อันนี้เปิดแก๊สได้เลยปะ
ได้เลยจ้าเครื่องปรุงนำมาปรุงนอกหม้อก๋วยเตี๋ยว
ขอที่คนหน่อยที่คนในหม้อหน่อย
อันนี้กระเทียมเป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นแบบ house rule นะครับ
ไม่ใช่บอร์ดเกม
อันนั้นเพราะต่อสายชาร์จหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่บอร์ดเกมใครเข้าใจคำว่า house rule เดี๋ยวนะมึง
ตั้งนี้ได้ก็ก็ได้นะนะ
มึงทอดไก่ทอดเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่ทอด
ใช่ไง
รากผักชีห้าสิบกรัม
โอเค
อันนี้กระเทียมทุบเล็กน้อยแล้วใส่หม้อเลยปะ
ใส่ใส่ใส่ได้เลยจ้า
ส่วนตอนนี้รากผักชีเราเราคิดคิดว่า
โขกเหรอโขก
เทใส่หม้อเพื่อน
เทใส่หม้อชิน
เทเทได้เลย
โขกยางโขกแล้ว
ทิชชู่ทิชชู่
ทิชชู่จ้า
โขกแล้วโขกแล้วโขกนิดเดียวพอ
หมดไหม
หมดเลยเทหมดเลยแล้วเอาครกมา
หมด
ถ้าหมกนี่ถ้า
โมก
ถ้าหมกก็
เอาครกกลับมา
ถ้าลือเทหมกแล้วยังไงอ่ะ
เอาครกเอาครกกลับมาชิ
เอาครกกลับมาครกไม่ต้องใส่ลงไปนะ
เกือบแล้วกูเกือบใส่โคกเข้าไปแล้ว
เฮ้ยพอว่ากระเทียมน้อยปะ
รู้สึกว่าตอนนี้น้ำเยอะมากเลยอะ
น้อยกูว่าน้อย
เอาครกมาเพื่อน
แป๊บนึงไม่หมด
โหอยากตบชินว่ะเออ
เดี๋ยวมันละเอียด ไม่ต้องพูดความในใจ
วางวางโทษโทษ
ตบมือเหรอ
ไม่ต้องพูดความในใจไม่ต้องพูด
พูดสองสามรอบเหรอ
ตบมือ
พูดพูดโคตรจริงใจเลย
วางใส่แล้วชินมาไม่ต้องเยอะไม่ต้องไม่ต้องหมด
โอ้ โหเยี่ยตบมือ
ไอ้เหี้ยมันแบบ
นี่มันพอพอพอแล้วพอ
มันนานเกินไปอ่ะนี่เราไปต้มเลย
เฮ้ยต้มเฮียอะไรมันยังใช้ได้อยู่
ไม่ โคกอน
ไอสัตว์
อยากตบหมักว่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาล้างโคก
จะมายื่นให้
เฮ้ย
เอง
เออ
ไก่เริ่มไหมเนี่ยนะ
ไก่เริ่มมาแล้วก็ผมพิสูจน์มาแล้วใส่พวกแบบผงชูรส
เฮ้ยหยิบของให้หน่อยจิวะ
เอาอะไรนะ
เอาเลย พิสูจน์แล้วว่าใส่
เสียง
เหี้ย
ผงชูรสไปในกระเทียม
ดังว่ะไอ้เฮียเนี่ย
ผงผงชูรสเกลือน้ำตาลนิดหน่อยอร่อย
ยิ่งอร่อย ไปในไปในนี้อ่ะไปในกระเทียมเจียว
ไปไปในกระเทียมเจียวพวกเครื่องปรุงต่างๆจะมาปรุงนอกหม้อก๋วยเตี๋ยว
ที่นี่มันเป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เป็นน้ำใสเหรอ
เครื่องแบบตุ๋นยาจีนป่ะ
ตุ๋นยาจีนนะเอ่อเครื่องต้มไก่มะระตุ๋นยาจีนก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ตุ๋นไก่จะนำสะโพกไก่น่องไก่ลงไปในหม้อ
ดูดิ แม่งทำมา
จริงๆไม่ต้องต้ม
เฮ้ย
แบบพร้อมมากเลย
ไปในน้ำขนาด
มึงต้องเอาไก่เนี่ยลงไปตุ๋นในนี้ด้วย
วางร้อยกรัมเองร้อยกรัมเยอะแค่ไหน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากดกดกด
ไม่ เราต้องมีกระดูกไก่ลงไว้ป่ะ
น้อยอีก
เอาเอาถึงร้อยกรัมไหมเอาดีๆ
โอ้ยร้อยกรัมวัดถุงนี้ได้ป่ะเนี่ย
อีก อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นลาใส่อีก
อะไรนู้นก็ใส่ไปพักแล้วนะ
ใช่ใช่
อันนู้นก็มาห้าสิบกรัมแล้วปะเออประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
เออ
เฮ้ยแล้วรากผักชีเมื่อกี้นี้ใส่เท่าไหร่วะห้าสิบกรัม
เท่าไหร่
พอไหม
เอาไก่ลงเขาบอกให้เอาไก่ลงไปตุ๋นเลยป่ะ
ไก่ตุ๋นในน้ำซุปเลย
นั่น
ยังครับ
อ้าวแล้วแล้วผงผงไก่อะใส่ตอนไหน
ชินชินเพื่อนเอาเทใส่หม้อให้หน่อยเร็วๆนะ
<laughs> คลุกส่วนผสมมันเข้ากัน อ้าวใส่เครื่องปรุงจ้าน้ำกระเทียมดองสองร้อยห้าสิบกรัมแปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรโอเค
เอาไว้นี่
เราต้องเหลือหกร้อยโดยประมาณ
หกร้อย รสชาติเป็นไงเนี่ย
กระเทียมดองจะหวานหวาน
รสชาติดี
โอ้โห ต้องชิมจริงไหมเนี่ย
<laughs>
แทบแย่น้ำตาลกรวดเราเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลกรวดต้องใช้สองร้อยกรัมจ้า
เร็วลูกค้ารอละ เร็วเร็ว
<laughs> เดี๋ยวต้องต้องรีบหน่อยเขานั่งกันเต็มเลย
อันนี้น้ำซุปไอ้เครื่อง
นี่นี่
ได้ได้ได้
ปรุงเนี่ยรีบทำ
นี่นี่ผมผมกำลังกำลังตวงน้ำตาลอยู่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ อันนี้ต้องให้ได้สองร้อยกรัม
กูจะใส่แล้วนะ
ฮะ
หอมมาก
กูจะใส่แล้วนะ
ถ้ามึงใส่อะมึงใส่ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ได้
อันนี้ใส่ปริมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งห่อ
หนึ่งห่อไปเลย
ซีอิ๊วดำหวาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัม
ยังไงเอ่ยในนี้ถึงว่า
สามร้อยกรัม
สามร้อย
มีสูตรไอ้นี่ไหม
ขอเกลือหน่อย
มีอันหนึ่งอัน
สูตรอะไร
มีเกลือปะ
หนึ่งโอเอาสองใส่ล่างของบนใส่ล่างบน
รูน
มีเกลือไหม
เกลือมีจ้าอยู่นี่จ้า
อ่าเทมาหยอดหน่อยสิ
น้ำตาลด้วยนะน้ำตาลกับผง
เฮ้ย
ผมว่าขอยเติ้ลอ่ะกินได้แล้วนะเดี๋ยวใส่ซอสพริกกินได้เลย
ไก่ทอดโรยเกลือนี่
<laughs> มึงมาพูดให้ผิดนี่ไอ้เหี้ย <laughs> โรยเกลือ
เฮ้ยผมได้กลิ่นถึงความความเป็นเครื่องเทศแล้วนะคุณจะมีสมัคร
อ่ะซีอิ๊วดำเราประมาณนี้แล้วกัน
ผมได้กลิ่นถึงความเป็นกล้วยทอดมากเลยอ่ะแบบน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มกล้วยทอดอ่ะซีอิ๊วขาวเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวมา สี่ร้อยห้าสิบกรัมสี่ร้อยกรัม
กินได้ทุกคน
มองไม่เห็นแล้ว
ขอบคุณครับพี่สี่ร้อยห้าสิบกรัมกระเทียมเจียวมาแล้ว
แต่เมื่อกี้ ซอสดำเราไม่ถึงตามสูตร
ไม่ถึงไม่เป็นไร พอยใช่พอยเขาคือสี
เอาสีเหรอชิมก่อนไหม
ใช่ใช่
พี่เติ้ลเขาทำอาหารเก่งกันเนาะ
ขอทำ มันดูเหมือนมากเลย
เฮ้ย ไอ้น้อง
แม่งโคตรเชฟแหละ
ไอ้น้องเอ้ย
เฮ้ยอันเนี้ยคือไม่ต้องจริงจังหน่อยเว้ย
เออ
ใช่เพราะคนในออฟฟิศกินผงชูรสจ้าใส่เสร็จแล้วสองช้อนโต๊ะ
เพราะว่า
สองช้อนโต๊ะครับ
ชุดเครื่องเทศเตี๋ยว
ชุดเครื่องเทศทำก๋วยเตี๋ยวนี่เลย
ใส่ทั้งหมดสามห่อเลยที่เรามีมันเป็นเครื่องเทศแบบ
ตุ๋นยาจีน
ใช่ครับ
พวกทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรเงี้ยถุงเราจะใส่ลงไปไหม
ใส่จ้า
ตอนนี้หอมใบเตยมากเลยอะ
มึงมาดมใกล้ๆจริงๆ
ทำไมอ่ะ
เหมือนน้ำต้มผักอะ
<laughs>
ตอนนี้พี่สมัครหย่อนถุงเท้าลงมานะฮะนี่ถุงเท้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะเอาไอ้เหี้ยนี่ออกตอนไหน
เราจะใส่ไปค้างไว้เลยครับผมไม่ไม่มีวันเอาออก
ใช่เหรอ ถ้ามึงไม่มีวันเอาออกนะก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้องนี่โอ้โหกองแล้วภูเขาใต้ใต้หม้อแล้วนะ
เขาเอาออกไปซัก
มันเลยเข้มข้นอ๋อไอ้สัตว์
เออเขาออกไปซัก
ไม่ใช่ตัวไอ้เหี้ยไม่ใช่ถุงเท้าไอ้สัตว์
เฮ้ยน้องเอาทิ้งเลยดีกว่าแม่งไม่น่าแดกละ
ผงพะโล้ผงพะโล้
อ่ะ ยังยังเมื่อกี้ใส่กี่ซอง
ใส่สามใส่หมด
ยังเมื่อกี้แค่หนึ่งสองถูกต้องไหมเอาอีก
ใช่จ้ะ สามสาม
มึงเอามาใส่ในนี้เลยไหมไอ้หมัก
แล้วก็ ผงพะโล้ได้ผงพะโล้หนึ่งช้อนโต๊ะจ้าผงพะโล้ทำไมถึงต้องใส่ผงพะโล้รู้ไหม
เพราะว่ามันจะได้กลิ่นพะโล้
เพราะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
อ่ะแล้วผมพูดผิดตรงไหน
คือเราอยากจะได้ความพะโล้ลงไป
ผมผม ผมคุณจะใส่ผงพะโล้แล้วได้กลิ่นพริกแกงเหรอ
ใช่ เคี่ยวหน่อยเคี่ยวหน่อย
ทุกคน ทุกคนครับซื้อไปแดกเถอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มา
เอ่อเครื่องนี้ใส่นี้แล้ว
ชุดเครื่องนอนใส่หมดแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมว่า work เลยจากกลิ่นใส่ไอ้น้ำเคี่ยวๆหอยหมักอ่ะ
ชิมเลยใส่เครื่องปรุงทุกอย่างครบยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับ
ลองชิมดู
ผม
เดี๋ยวน้ำตาลยังไม่ละลายจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองจินตนาการความหวานว่าสมมติมันยังไม่หวานพอแปลว่าต่อไปมันจะพอ
คิดว่าในเนี้ยต้องหวาน
อืม
เออ ตายตายแล้วตายแล้วตายอีก มันเป็นรสชาติไงหวานไหมเค็มไหมเปรี้ยว
หวานเค็มขมรสชาติจัด
เอานี่มา
อุ้ยเสียงเปลี่ยนเลย
อันนี้อันนี้คือน้ำตาลกรวดป่ะ
เสียงน่าร้องเพลงสายยันมาก
ชิมเอาเอาตักมาเยอะหน่อยเพื่อนเออเออ
อ๋อนี่นี่
เอามาเร็วใส่ใส่ชาม
มันมา ผมต้องพิถีพิถัน
คน
ร้านมึงอะโอมากาเสะจัดจัด
คนหนึ่งใจเย็น คนหนึ่งใจร้อน
แม่งโคตรใจร้อนเลย
คนคนหมักคน
คนคน ได้ครับ
โอ้ ว่าตอนนี้ในนี้น่าจะชิมได้ละ
ไอชินคน
ได้เลยผมคนมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
กูกล้าชิมละ
ผมทำสองอย่างหน้าที่ผมอะ
อ๋อ
คนกับคุย
<laughs> เป็นคนคุยนี่หว่า
คนกับคุย
สีได้แล้ววะ
อ่า
อืมก็มีน้ำตาลหน่อย
น้ำตาลอยู่ไหนวะ
อร่อย
ขอน้ำตาลหน่อยไหม
ความตาลน้ำตาลเม็ดนะจ๊ะ
น้ำตาลแบบน้ำตาลทรายถ้าน้ำตาลเม็ดมาเป็นอย่างนี้
แต่กระเทียมมันลูกใหญ่อย่างวะ กูไม่เคยกิน
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละแล้วแดกกระเทียมใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
มีมีต้มจืดของของก็ใส่บ้านกูก็ใส่แบบนี้ เดี๋ยวพอมันละลายเละๆมันก็จบละ
ผมเจอละขุมทรัพย์เรา
อะไร น้ำตาล
น้ำตาล
ทำไก่หิมะเหรอ
ดีขึ้นไหมพอใส่น้ำตาล
เฮ้ยน้ำตาลดีเลยมึง
วันนี้รออะไรครับ
ลองตุ๊ก
ร้อน
ก็ไก่ลงไปเลยครับรออะไรครับรออะไรครับน้อง
ผมรอน้องๆผมทำอยู่
อ๋อเฮียจะจับมันหนักพี่นี่ด้วยครับ
ผมรอคน <laughs> เอาไก่มา
แล้วผักพวกนี้ต้องลงไปต้มบะอ๋อผักไว้ลวกแยกกับเส้น
นี่แหละ แม่งต้องเป็นกระดูก
มีโครงไก่ด้วยนะใส่ใส่ให้หมดเลยนะ
เฮ้ยโครงไก่ไม่ใส่ก่อนนะ
ได้จ้ะ
เอาที่คีบมาไอ้มาเอาที่คีบมาเอาเอาโครงใหญ่โครงน้อย
เฮ้ย ชิม
เหรอ
จริง ชิมแล้วดีนะวันนี้รอดแล้วออฟฟิศ ที่ว่าดีที่ว่าดี เจ๊จบจบ
โอเคทีละโครงนะ
เฮ้ย
เขาท่าปะ
เออมันหวานหวานว่ะต้องมีความเค็มๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงอย่างอื่นอีกนะ
ไม่ผมผมต้องใส่ไหม
ใส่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 ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ถามเลยสัตว์
กระโดดกระโดดเทคลงไปแล้วอ่ะไก่หวาน
ไก่อย่าทำให้หวานเพราะมีกระดูกไก่
ก็เดี๋ยวเติมเค็มแป๊บเดียว
ไม่ได้ไม่ได้สูงเกิน
มันไม่มันนี่กูแค่
หวานแล้วหวานแล้วหวานแล้ว
กูแค่ประคองกูแค่ประคอง
ไอ้เหี้ยแม่งอร่อยจริง้
วู
แล้วก็เดี๋ยวไปแยก
เฮ้ยปาดไป
วู้
เฮ้ยไอ้ไก่นี้ต้องตุ๋นด้วยนะแต่เดี๋ยวรอไก่ตุ๋นตรงนั้นก่อนจะเวลา
เออ อ่ะ
ไม่อันนี้ไว้คนนะ
รอครึ่งชั่วโมง
รอครับระหว่างนี้
นะกูว่าใบเตยเนี่ยต้องต้มอีกเพราะถ้าจะเอาน้ำเยอะๆอ่ะรากผักชีต้องอีก
เบิ้ลทุกอย่างไปเลย
เบิ้ล
เอางี้เดี๋ยวชิมก่อน
อืม
โอเคตอนนี้นะนี่ดู professional ขึ้นมาไหมทุกคน
เหมือนยังไงร้านก๋วยเตี๋ยวต้องมีแบบนี้
เฮ้ยดู
โอเคเราจะทำการลำเลียงการย้ายหม้อกัน ก่อนจะทำการใหญ่ เราจะต้องวางแผนมีใครอยู่ไหม เคลียร์ตรงนั้นหน่อยเคลียร์ตรงนั้นหน่อยเพื่อนได้เพื่อน
นี่ก็ร้อน
อยู่ใกล้เตาอ่ะร้อนหมดอ่ะ
มาโอเคเราจะทำการย้ายหม้อกันนะครับเพราะว่าเราทำหม้อใหญ่ไปเลยทีเดียวขอเก้าอี้อีกตัวมาตรงนี้ดีกว่าวะนี่แม่งสูงไปเก้าอี้เหล็กตัวนั้นอะที่หนูนั่งอยู่ครับเอามาเลย วางเพื่อนเดี๋ยวมา
ใกล้ๆไปเลยจะไม่อันตราย
ไอ้โค้งๆไว้ต้มเส้นนะ
โอเคโอเค
ระวังนะระวัง
โอ้ย
อันนั้นลวกเส้นปะ เตรียมมาเลยครับ
กลิ่นแม่งเหมือนที่ร้านเลย
ร้านเตี๋ยว
ร้านซักผ้า ขอไอ้นี่หน่อยได้เปล่าไก่อ่ะไก่นั้นอ่ะลงในนี้เลย
นี่จ้า
เอาไงเอาเอาอะไรเดี๋ยว
ไก่ใส่ไหน
แต่เครื่องเทศอยู่อย่างเนี้ยลงไปในถุงนะ
กูต้องไปตีคนไหนไอ้หมักฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พับจี
น้ำน้ำหยอด
คล่องแคล่วอ่ะ
คล่องแคล่วครับผมทำร้านเนี้ยเขาเท่าแก่แกรับผมมันเลี้ยงใส่ในนี้เลยปะ
เปิดร้านได้เลยนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เปิดเท่า ร้านทุกอย่างยี่สิบ
นี่เท่าเท่าแก่แกชอบ
จัดจัดของจัดของจัดของ
ใส่อุปกรณ์ไป
ด้วย
แล้วหม้อเนี้ยถ้าเราใส่ไปหม้อเดียวมันจะไม่ balance ป่าวะ
หมายถึงความร้อนเหรอ
ไม่ความหนัก
เฮ้ยอาจจะ balance ก็ได้นะ
ชินมาเพื่อน
เฮ้ยก็ดี
มา
เคียมได้ยุ่ยยุ่ยแบบเอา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 หม้อมา
อ๋อ เดี๋ยวไก่จบก่อน
มาไปมึงมึงเหรอ
เข้ามือ
ไหวเปล่า
ไหวไหว
คล่องแคล่วว่องไวมันสไตล์มึงจริงนะ
ใช่ครับ
จริงๆไก่ควรย้ายเออแม่งคิด นะมันจะไม่ปนตักไก่ได้
ไว้แบบตักไก่ อืม
อ๋อเออว่ะ
เพราะเพราะทุกทีเขาจะไว้ลูกชิ้น
เออใช่ลูกชิ้นแม่งลอยๆอยู่
ไอช่องกลางไว้ทำอะไร
ไก่ดิบอะ
ช่องกลางไว้ลวกเส้นจ้า
ลวกเส้น
ลวกผัก
เราใช้น้ำอะไรน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่าธรรมดา
หลบนะไปด้วยโฮ
โอเค สำเร็จ
อ่ะเอาหม้อไปทิ้งครับขอบคุณครับ
หม้อไปล้างแล้วก็เดี๋ยวทำ
ครับวันนี้
ต้มน้ำใบเตยดีกว่า โอเค ไอ้หมากนั่งก่อนดิ มามามานั่งก่อน
โอ้ยให้หมักนั่งคนทำงานนี่สิ
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยก็เห็นอยู่
แตกมาเลยเฮีย
อ่ะ
เลือดใส่ตอนที่ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วชิม
ชิมสักทีเถอะ
อาการขมนะต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
ใช่น้ำตาลแต่น้ำตาลมันจะทำให้เป็นน้ำตาลขมเพราะฉะนั้นต้องใส่น้ำกระเทียมดองเพื่อให้ใสขึ้น
ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับ
ขอลองหน่อย
มันมันความขมมันออกมาอยู่ในน้ำหมดแล้วปรุงน้ำเพิ่มไปให้มันไม่ม่น
เข้มข้นเหี้ยกูฟังไม่รู้เรื่องยิ่งจะฟัง
มา เอากระบวยมากระบุง
นี่นี่จ้า
กระบวยบวยบวยแม่เนื้อหน่วยบวยบวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระมวยบวยบวยแม่เนื้อหน่วยบวยบวยเรืออะไรลอยมากควักควักเรืออะไรมาลอยมาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เสียงไอ้เหี้ยเตอร์โคตรดัง
ไม่ไม่ไม่มีที่ที่ผสมเลยเนี่ย
เฮียแม่งโคตรจางเลยรถ
โคตรดัง
ขอน้ำซุปหน่อยซุปมาใส่เพื่อน
เคยฟังเพลงเนี้ยไอเพลงเพลงของเจฟ
เจฟชาร์เตอร์
เจฟฮาร์ดี้อ่ะ
ที่
ที่มากับแมทอ่ะ
เคย
มาแล้ว
ที่หนังเรื่องใหม่ไงหนังเรื่องใหม่เจฟกับอิงฟ้า
เคย
อย่ามาฝนปล่อยลงมา
ไม่เคยละ
เฮ้ย อันนี้สองกระบวย
สามเลย
แล้วน้ำสองฝั่งเนี้ยเท่ากันปะ
ไม่เท่า
แล้วมึงชิมไปไหน
กูก็ไม่รู้
เมื่อกี้ เออมึงตักอันไหนวะเพราะฝั่งเนี้ยกูใส่แบบน้ำเยอะมากแต่ฝั่งนู้นอะไม่
เท่าเท่าดิเท่าดิ เอาเหรอมึงใส่น้ำเพิ่มไปเหรอ
ใช่แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่
พังแล้วจบทุกคนลาไปก่อน
ยังยังยัง
ให้
เดี๋ยวเราสามารถ balance ได้
ให้น้องออฟฟิศไง
ให้ขอชิมฝั่งนู้นบ้าง
เราสามารถ balance ได้
แต่ว่าเมื่อกี้
ขอชิมฝั่งนู้นได้ไหม ร้อน
เป่าสิ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันกระน้ำกระเทียมดองใส่
โอเค
ใส่ไปแล้ว
ตอนนี้สูตรแบบขึ้นแบบมั่วแล้วข้างหน้าเนี่ย
ผงผงชูรส
ใส่ไปแล้วคน
คนไหน
คนสีเกต
เฮ้ยซีอิ๊วดำไม่มีแล้วนะแต่ไม่เป็นไรพริกไทยใส่ยัง
มี มีสีหวานไหม
ไปจากฉันได้เลย มันไม่เหลือ
สูงอีก มันไม่เหลือ
เหลือ
อะไร ต่อไป
น่าจะเหมือนเบ่งขี้นะ ถ้าร้องทีเนี่ย
ไอ้เหี้ยตอนร้องคนดูก็นึกว่านักร้องทรมานจัด
มีคนมาส่งของ โอเค
อย่ามาฟอนโฟร์ไฟเย็ดให้ลายตะแนวตะ
อร่อยสัตว์เลย
อันนี้
แนว
ทำแทบตาย
ไอ้เหี้ยนี่อร่อย
อันนี้อร่อย
อร่อยอร่อยชิมดิเข้มข้น
อันนี้หนัก
ไอ้พร้อมยัง
มันต้องเข้มข้น
ไปหนักไปไงวะหวานเหรอ
คุณ ขอชิมหน่อย
อ่ะช้อนไปชิมคน
ทำไมมันนัวจังวะ
มึงว่าไง
มันเหมือนมัน
โอ้ยเข้มข้นแบบดีไอ้เหี้ยนี่คืออันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไก่ที่แบบใช่เลยเว้ย
เข้มข้นอร่อย ไม่จืด
ไม่แต่กูว่า
แต่น้ำมันต้อง
ไม่พอป่ะ
ไม่พอต้องปรุง
ไม่พออันนี้
แค่นี้
เพิ่มอีก
เราลอง test ก่อน
ใช่
เราลอง test ก่อนเดี๋ยวเราจะใส่อัตรา
นี่นี่ก็อธิบายต่ออธิบายต่อดีแล้วอธิบาย
งอน งอน
อธิบายต่อดีแล้วอธิบายต่อดีแล้ว
งอนอีกแล้ว งอนอีกแล้วถามไม่ได้ไอ้เหี้ยถามงอนแม่งไม่ได้เป็นกู
เจอพี่นายงอนเหมือนกูเลย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยทรงเดียวกันแต่ยังไอ้หนุ่มเกลือมึงว่าพอไหมกูว่าไม่พอนะเกลือ
เดี๋ยวกูจัดแจ่มๆแม่งเลยไหม
ได้เดี๋ยวกูเอาเกลือมา
ได้
สัตว์
เพิ่ม
อยากได้ชุดเนี้ยแต่แบบเต็มเต็มหม้อเลย
เรามีเกลืออีกปะเกลือเกลือเราหมดแล้วปะ
ไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่มึงคือปรุงเพื่ออะไร ลองเทสเหรอ
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรทำ
มึงทำไมไม่ปรุงอันใหญ่แหละ
ก็มันต้องชิมก่อนไหมชิม
ทีนี้มึงจะรู้ได้ไงว่าปริมาณน้ำอันใหญ่กับอันเล็กอ่ะมันต้องเพิ่มเยอะน้อยขนาดไหนมึงไม่ได้ไม่ได้จดไม่ได้จำเลย
ฟังกูนะ
เออ
อ่ะนี่
กูไม่รู้ ขอขอขอน้ำซุป
ว่าไงจ๊ะน้ำซุปจ้าลำเลียงลำเลียงเฮ้ย
ไม่ยกไปไกลๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ไอ้นี่มันอยากเช็ด
เดี๋ยวไอ้หมักไม่มีงาน
<laughs>
กูยืนมาพักหนึ่งแล้ว
ล้วงกระเป๋าด้วยไอ้เหี้ยเหมาะแก่การอยู่ตรงแคชเชียร์มาก
มือกูสะอาดมาก
เอาเลย
ขอรสดีหน่อย
ไอ้เหี้ยกูใส่ไปหมดซองแล้วนะ
อายิโนโมโตะนะสมมุติแบบว่ามึงปรุงแต่งใช่ไหม
อืม
มีหวานเผ็ดเค็ม
อย่าเพิ่งชิมนะกูยังไม่ชัวร์
ยัดเลยสักพักล้นหม้อ
ตอนแรกจะทำกินคนเดียว
เติมไปเรื่อย
เฮ้ย
ทำกินคนเดียวทำไปทำมาหมู่บ้าน
กูเห็นแววตาเป็นประกายพร้อมใส่หน้านิดหน่อย
ลงหม้อไปก่อนเลยอันเนี้ยแล้วอย่าไปชิมจากในนี้ทีนึง
มันจะกลายเป็นฝั่งหนึ่งมันอร่อยนะเว้ยกูต้องพูดตาม
มึงก็ใส่คนละครึ่ง ดิ
balance balance ให้ได้
balance จะ balance ยังไง
เรียบร้อยเห็นไหมมาแล้วแล้วก็
ลงไปหนึ่งก้อน
บอลมึงเอาน้ำซุปมาอีกหนึ่งดิ
เฮ้ยเอารสดีไปอีกหนึ่ง
รู้ได้ไง
รู้ใช่ไหม
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยไปหยด
แม่งแม่งเติมจนจะเต็มแล้ว
ใส่เพชรปทุมมาสามสี่รอบแล้วนะเมื่อกี้
อะไรวะ
ไอ้ก้อนขาวๆใสๆเนี่ย
เพชรปทุม
พี่ทำแม่งเป็นสี่สิบ อี พี เพิ่งมาเช็ด
ไอ้เหี้ยเป็นร้อยแล้ว
อ่ะชิมเลย
จิ้มเลยทุกคนเอาช้อนลง
นึกนะว่าจะต้องไปเจอน้ำซุปนะมันจะเข้มข้นหน่อย
โอ้ยขอบคุณ
โอเคโอเคโอเค
เรา
ได้
เราตัวนี้เข้ม
เฮ้ยได้มันลงอันนี้แล้วมันดีเลย
ผมมอง
ลง
มันลง
เอาเลย
ลงลง
แล้วมันดีเลย
กูลงเลยลงเลยเลย
แต่เราต้องแบ่ง
มันดีนะ
ไม่ต้องชิมแล้ว
อย่างละครึ่ง
ไอ้จริงกูเอาเส้นลงได้เลยเนี่ยแบ่งรสจัดแบบ
มึงจะกินอันนี้
จัด
อันนู้นนะ
น่องทิ้ง
เฮ้ยไอชินต้องเบาเบาเบาไว้นิดหน่อย
ผมเบาไปแล้ว
เพราะว่าเราต้องตุ๋นไก่
ที่อร่อยว่ะ อร่อยอร่อยว่ะ
ลบลบลบ
ตุ๋นไก่ตุ๋นไก่
ลองกระเด็นขึ้นมานะ
ลบเลยจ้ะ
อร่อยอย่างวะแปลว่าพระเอกแม่งอยู่แค่นี้จริงๆนะ
เฮ้ยเลอะ
ไม่เอ้มาลงมาละอะไรไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพระเอกคือเครื่องปรุง
มึงใส่สองหม้อหรือหม้อเดียว
ใส่หม้อเดียว
แล้วเดี๋ยวเอาไอ้หม้อหนึ่งอ่ะไปตัก
เดี๋ยวทำเดี๋ยวรอบ
ได้จ้ะ
เอาจริงๆแล้วอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวทุกร้านอ่ะนะ
ครับ
ก่อนที่จะเสิร์ฟถึงมือลูกค้าแล้ว
ต้องทำไง
เขาเรียกว่าเชฟต้องมาชิมก่อนว่าว่าเส้นได้ไหมว่าน้ำซุปได้ไหม
อ่า ได้หรือเปล่า
เออก่อนที่จะถึงมือลูกค้า
เขาตักข้อหนึ่งแล้วก็ม้วนลงไปอย่างงี้
อ่ะ โอ้ยอันนี้ของใครอ่ะใครสั่งจะเล็ก
อันนี้ใครสั่ง
กูเองกูเอง เป็นเรื่องจริงฉันอยาก
ความเลยความบนนั้นเลยดี
หมดหัวใจ
อุ้ย
ฉันลวกก๋วยเตี๋ยวให้ตัวเอง
แต่ทั้งที่อาจ
ชินมึงกินแต่น้ำอ่ะตอนเนี้ย
ไอ้นี่มันอร่อย
เป็นน้ำถั่วน้ำถั่วใส่พริกอ่ะ
จริงๆอ่ะผมผมแค่มีน้ำซุปกับถั่วนี่ถือว่า work แล้วนะร้านไหนที่มีถั่วโดนใจผมไปครึ่งหนึ่งละ
ยังไม่ได้หรอเฮีย
ทำไม่เป็น
อ้าว
ไอ้เหี้ยยืนลวกตั้งนาน
คิดว่าได้ไหมได้แล้วมั้งซ่อม
เอออะไรแกอะไรแก
อ่ะตะเกียบตะเกียบตะเกียบเออก๋วยเตี๋ยวไม่มีตะเกียบเป็นไงวะ
ได้แล้วเอาเอาน้ำน้ำน้ำมันน้ำมันแตะเลยแตะลงคลุกเลยคลุกเลย
ก๋วยเตี๋ยวน้อยนะ
น้อยน้อยร้านร้านนี้ให้น้อย
น้อยมากเลยอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งบิดเมื่อกี้ไม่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 น่าไม่น่าพอ
น้อยต้องอร่อยมันร้านไหนให้น้อยร้านนั้นจะอร่อยสังเกตดิ
เฮ้ย
ชามมันจะสวย
ทำไมไอ้แป๊บ
ร้านนั้นจะรวย
ไอ้แป๊บให้เยอะเองวะ
ร้านนั้นจะรวยไอ้ วัตถุดิบก็น้อย
ตอนนี้ผักมีอะไรบ้างครับในนี้
คะน้า
ผักบุ้งเลือด
กินน้ำใช่ไหมกินเป็นน้ำเนาะ
ของมึงไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เอาผัก
อ๋อเดี๋ยวปรุงให้มันเป็นแบบว่า เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กครับ ได้ครับ
คุกคิกะคุกคินะ
คุกกิกพอแล้ว
พี่หนูขอสะโพกได้ไหม
สะโพกฝั่งนู้น
โรยโรยพริกไทยกับ
ได้ครับอันนี้คุกกี้
ไอบอลตบพริกไทยโป๊ะโป๊ะ ไอ้น้องเองไอ้ชิ้นเองตักถั่วใส่ให้ลูกค้าด้วย
กระเทียมเจียวไว้มึง
ไม่
กระเทียมเจียวใส่ไปแล้ว
ถั่วแล้วแต่ user
อ๋อแล้วแต่ user
แต่ละแต่ละ user เขาชอบกินไม่ชอบกินต่างกัน
เพราะไม่รู้ว่า
ผักชีไหม
แอดมินทุกคนจะชอบเหมือน
ชี้
ใช่ใช่ใช่
กันไหม
ช้อนช้อนดีกว่าช้อน
ผมล้างมือแล้ว
อ่าเติมล้างมือแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง
เอาช้อนมาไว้ตรงนี้เชิญครับ
แล้วจะกินตรงไหนอะ
นั่งกินตรงนี้เลยครับเอาเก้าอี้มาเก้าอี้มา
เป็นเป็น เป็นป๊อกป๊อกครับ
ชิมแล้วรีวิวตรงนี้เลยดีกว่า
ไม่แล้วคนอื่นอะเขา
ไม่เอาภาพก่อนก็ได้
กินรสอะไรกันเหรอ
แป๊บนึงขอ
เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนท้ายแล้วกัน
เอาเอาบรรยากาศก่อนอะ
น่ากินมาก
หน้าตาคือถ้าไม่บอกว่าพวกผมทำเนี่ยคืออันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวดีๆเลย
สั่งพิเศษเหรอ
ใช่ใช่ถ้วยก็สวย เฮ้ย เฮ้ยอร่อย
อร่อยไหมครับ อร่อยนะ
อร่อยจริง
ลบล้างนะคนที่บอกว่ารายการนี้คือกินไม่ได้อ่ะกินได้นะครับ
เอาถั่ว
กินได้ครับ
แต่ขี้แตก
ป่ะถั่วป่ะ
เอาอะ
ขี้แตกขี้แบบ
ไอ้เหี้ยกูตกใจอะหลัง
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยนี่เฮียเฮียเขาปรุงให้นะขอบคุณค่ะ
อุ้ย
หอมหอม
ปกติเฮียเฮียไม่ทำให้นะ
ขอบคุณค่ะพี่
เตรียมเลย
ใช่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 
เฮียแน่
คือ
เอาอะไรอีกป่ะ
ไม่ละค่ะ
เฮียแกเพิ่งเปิดร้านวันแรก
ใช่ใช่ใช่ปกปกติเฮียไม่ทำให้นะ
ทำไมอ่ะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่าทุกครั้ง
ไม่แดก
ปกติเฮียไม่ทำให้นะเว้ย
ทำไม
ทำไม
เพราะทุกครั้งทำอร่อยไง
อ๋อ ครั้งนี้ไม่อร่อยเลยต้องทำให้ใหม่
เฮียเฮียคิดไอ้เฮียด่ากูบอกว่าไอ้สัตว์
กำลังเด้
กินแห้งดีกว่าวะกู
แต่มันเป็นคำชมนะ
อ่ะคนต่อไปครับใครจะมาเลยครับร้านเปิดแล้วครับ
ได้ครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยนะ ขอน้ำเพิ่มไปตรงหน้าไปหน้าหม้อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเขาจะเติมน้ำให้พูดพูดพูดกับเฮียหวานๆหน่อยเฮียชอบ
เออเออเออ
เอ อ
เฮียตักพิเศษหน่อยเฮีย
เฮียชอบ
ได้ครับได้เดี๋ยวแป๊บนึง
มันต้องใส่ถ้วยถ้วยนี้
อ๋อโอเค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 ได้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 
ลวกใส่ถ้วยนี้แล้วก็ใส่ถ้วยพลาสติก
งั้นเอาพลาสติกออก
อ๋อเออใช่อันตราย จริงเหรอ น้ำซุปมันเข้าไปถึงไก่เลยใช่ป่ะ
อ่ะโอเค
ใครก็ได้ปกป้องกูจะใบไม้ที่ลงมาหน่อย
โอ้ย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่เอง
อ่าใส่พริกไทยหยอดหนึ่งนะหยอดเดียวจึ๊กเดียวกับกระเทียมเออ เอองั้นงั้นกระเทียมตัด
เหมือนเฮียจะไปแล้วไงไม่รู้อะ
แล้วน้ำหยอดนะพอแล้วกระเทียมนี่นี่น้ำมันหยอดหน่อยปริมาณมันต้องงี้
insert insert แล้ว
มันต้องเยอะมันต้อง
insert โอเคโอเคอีกรอบนึง
เฮ้ยมึง
insert นะ
ไม่ไม่
ตอนเนี้ยเราต้องใส่ในในถ้วยพลาสติกเพราะชามเรากำลังจะหมด
เสร็จแล้วเทใส่ถ้วยพลาสติกเลย
อันนี้เส้นเล็กครับของใครน่ากินมากอร่อย
นี่ของ อ้าว
เอ้าใครใครกินก่อนไหม
อ้าวเสร็จโจรเสร็จ
เออ
นี
โจร่
นี่
มาครับตอนนี้มี station ถั่วงอก
น้ำมันใส่ไปยัง
ทำไมอ่ะถ้วยพลาสติกถ้วยพลาสติก
ถ้วยพลาสติกมา
โอ้ยเหี้ยบะหมี่น่ากินสัตว์กูขอบะหมี่ด้วย
ก็ครูบะหมี่แล้วเฮ้ยมึงใจเย็นดิ
เส้นเล็กมึงเหนียวมากหนึบมากแนะนำให้ทุกคนสั่งเส้นหมี่เอาอะไร
เอาน้ำหรือแห้งครับ
ให้ต่อบะหมี่เหรอ
เขาเขาบอกเขาปกติเลย
เอาอะไรเอาอะไรกันบ้าง เส้นหมี่หมี่ขาวจ้ะหมี่ขาวหรือบะหมี่หมี่ขาวหมี่ขาว
เส้นหมี่
ไม่ไม่ไม่สั่งไปแล้วมึงสั่งไปแล้วของมึงก็คือจบแล้วซวย
ไม่
ถือว่าซวยเอง
ไก่อย่างดีอะ
เอาเหรอโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
จานจานจานเนี่ยไอ้เหี้ยต้องมาโอ้ย
ไอ้เหี้ย มันละ
ทำไมอ่ะ
อร่อย
โคตรขม
ก็ของแท้
<laughs>
เป็นยาลูกกินไป
เป็นยาอ่ะหวานเป็นขมหลมเป็นยา
เออ
ไอ้เหี้ยกระเทียมเม็ดอย่างควายอะ
เอออร่อยลูกไม่ให้ควายกิน
ตะกี้ตะกี้ ไอ้ไข่นู่น
ใช่ใช่ตื้อเดียวตื้อเดียวให้มันเพิ่มโปโปเขาเนี่ยโป๊ะ
ไอ้นี่ดูจากไหนวะ
เนี่ยเออใส่ถุง
อันนี้เสร็จยัง
เก่งมาก
ขอบคุณครับเฮีย
อันนี้เสิร์ฟยัง
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วครับ
เสิร์ฟแล้วไหมครับอันนี้ไม่ของตากล้อง ไงคนกิจการเป็นไงบ้าง
ครับดี
อืม
วันนี้ขายได้กี่ชามอะ
ไอ้เหี้ยไปเป็นแล้วสี่สี่ชามแล้วเฮีย
หึ โห
ขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายชาม
ไม่ถึงยอดนะ อร่อยครับทุกคน
ครับอร่อยให้ตีกี่คะแนนดี
ผมรู้สึกว่าน้ำซุปแม่งเข้มข้นมาก
เห็นไหม
เจ้มจนที่สุดแอบติดหวานไปนิดนึงแต่ว่ามันเป็นปกติมันเป็นปกติของ
ไม่ค่อยรู้สึก
ไม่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 ติดหวานอร่อยเลย
ของของมะระ ไม่ไม่คือคือมันต้องปรุงอีกนิดนึงไงตามใจผมผมรู้สึกว่าหวานแต่ว่าพอใส่พริกกับใส่น้ำปลาแม่ง perfect อร่อยเลย number one เลยผมว่าโดยรวมแล้วองค์รวมแล้วคือความอร่อย
องค์รวมดูแบบภาพดีกว่าว่าอร่อยไม่อร่อย
อืม ใช่ อ่ะน้องๆความรู้สึกถามความรู้สึกน้องๆดีกว่าอ่ะอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย ไม่อร่อยนะครับ อ่ะรู้รู้สึกไงรสชาติเหมือนที่เคยกินปะ
อร่อยเหมือน อร่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
แม่อร่อยไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่
เอ้ย
จะบอกว่าไม่เหมือน
พี่พี่พี่เติ้ลเครื่องเลยนะไม่ไม่ถึงว่า
จะไม่จะบอกว่าไม่เหมือนมันอร่อยกว่า
อ๋อ
เออ
มันอร่อยกว่านะครับท่านผู้ดูแต่ละคนครับรู้สึกไงครับ
รอแหลเด็กคนนี้
อร่อยครับอร่อยอร่อยมากครับอร่อยมากเหมือนกินที่ร้านเลย
อร่อยจริงๆหนูกินจะหมดแล้วเนี่ย
หรอ
อร่อยเฉยอ่ะ
โอ้
ทำมาหาแดกอ่ะ
อร่อยเฉยอันนี้ก็คือฝีมือพี่เติ้ลนะฮะต้องให้เครดิตเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
พี่เติ้ลคือคนที่ทำก๋วยเตี๋ยวที่เก่งมากนะฮะ
เราช่วยกันทำยกเว้นชิน
เฮ้ยจะไปพูดอะไรอย่างนั้น
ไม่มีกูหรอก
เออมันมันก็ไม่ได้ทำหรอก
เออต้องต้องต้องให้เครดิตทุกคนนะฮะ
ไม่ให้
เออผมก่อน
ทุกคน
ครับผม
ทุกคนยก
บางคนบางคนใช้บางคนดีกว่า
เดี๋ยวเราลองให้คะแนนก่อนนะ
ได้คะแนนเลย
ผมผมกินอิ่มมาพักนึงแล้ว
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบพอ
เต็มสิบแล้วครับ
เออ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสิบคะแนนครับ
สิบ ผมให้สิบเลย
สิบ สิบเลยเนี่ยกำลังเบิ้ลแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยพี่เติ้ลให้สองเองอะยี่สิบโอ้ยี่สิบนะ
ยี่สิบพอมาเตอร์ให้เบิ้ลนะ
เพราะว่าพี่เติ้ลคิดว่าเต็มร้อยเลยให้ยี่สิบ
โอ้โหอันนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่ง
คือกินอันนี้ไปอ่ะผมมีคำกรหนึ่งขึ้นมาในใจเลย
เฮ้ยยังไง
ว่า
เธอชอบคนกอดอุ่นเธอชอบหุ่นหมีผมมีแต่พุงกับดุนที่เอาไว้อุ่นอุ่นใจ
อุ่นใจ
อุ่นใจจนตัวจี
จำเพลงเข้ามา
โอเคครับนี่นะครับคือรายการทำหาแดกปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับเราจะทำให้
เออ
เอาจานมาไปนี้
เขาเรียกว่าพนักงานในออฟฟิศรับประทานกันได้นะครับแล้วคลิปหน้านะครับอยากให้เราทำอะไรหรือว่าอยากให้แบบรู้สึกว่าเมนูไหนที่เหมาะกับการเลี้ยงออฟฟิศนะครับคอมเมนต์มาด้านใต้เยอะๆนะครับนอกจากพิมพ์ว่าสมัครน่ารักแล้วก็พิมพ์ว่าอยากทำอะไรด้วยนะฮะ
กิน ใช่
ใครอยากให้ชินทำอะไรบ้าง นะครับเอ้ยขำอะไรวะก็พูดปกติ
บอกเลยบอกเลย
ทำเมนูอะไรอยากให้ชินทำเมนูอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ อยากให้ชินทำอะไรซะบ้างไม่ได้อย่างนั้นซะหน่อยบ้างนี่ไงทำเลย
อ่า <laughs> ล่วงเลย
แล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อืมร้อน